สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ 24 สิงหาคม 2567 ครับ 2 ทุ่ม 40 นาทีโดยประมาณนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาพูดมาคุยกันก่อนนอนสักเล็กน้อยครับ พี่น้องอสมก่อนนอนฟังวันนี้ครับรอฟังข่าวดีครับ ข่าวดีอะไรครับ ข่าวดีที่ โอกาสที่นายสมศักดิ์เทพสุทิน จะกลับมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และสานต่องานที่จะ ทำให้พี่น้องอสมกู้เงินแสนสองแสนได้ กรณีกู้เงินมาใช้ก่อน ใช้ ความเป็นสมาชิกชกสอสมค้ำประกัน โอกาสนั้นก็มีสูงทีเดียวนะครับ อันนี้รอฟังข่าวดีตอนที่ มีการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีก่อนนะครับ จึงจะทราบ แต่ว่าแนวโน้มมีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นสูงทีเดียวนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีข่าวทางสื่อว่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข อาจจะเป็น มาจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับ โดยปกติแล้วน่าแปลกประหลาดครับ โดยปกติแล้วพรรคประชาธิปัตย์ กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะอยู่กันคนละฝ่าย แต่ครั้งนี้ มีโอกาสสูงที่พรรคประชาธิปัตย์จะมาร่วม รัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย นะครับ ก็เป็นเรื่องแปลกประหลาด แต่อย่างไรก็ตามการเมืองเขาเรียกว่าไม่มีมิตรแท้นะครับ ที่ถาวรนะครับ แล้วก็ไม่มีศัตรูที่ถาวร ไม่มีมิตรและไม่มีศัตรูที่ถาวร เมื่อถึงจังหวะโอกาสที่ร่วมงานกันได้ก็ เป็นรัฐบาลร่วมกันได้ เพราะว่าการเมืองของไทยเนี่ยมันเป็นระบบรัฐสภา ระบบรัฐสภาคือมีการเลือกตั้งสสเข้าไป ถ้าพรรคใดได้สส พรรคเดียวได้เยอะมากๆขาดลอยเลยนั่นตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้นั่นอันนั้นมันไม่มีปัญหา แต่ที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็ ไม่มีพรรคใดที่ได้เสียงสสเพียงพอพรรคเดียวตั้งรัฐบาลได้นะครับมันก็ต้องร่วมกันหลายพรรคพอร่วมกันหลายพรรคมันขึ้นอยู่กับการว่าการจับขั้วกันพรรคไหนร่วมกับพรรคไหนได้เสียงมากๆแล้วตั้งรัฐบาลนะครับทำนองนี้ เพราะนั้นก็รอบนี้มีโอกาสที่พรรคประชาธิปัตย์ จะมาร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย แล้วก็แนวโน้มเขาบอกว่าตามข่าวนะครับ แนวโน้มเขาบอกว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนี่อาจจะมาจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับรอดูว่าจะเป็นใครนะครับ รอฟังข่าวดีกรณีท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ ทำไมท่านสมศักดิ์เทพสุทินกลับมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจึงเป็นข่าวดี ก็เพราะว่าถ้าท่านกลับมาเป็นจริงๆนะ งานเดิมที่ท่านทราบอยู่แล้วท่านสานต่อไปเลยนะครับ แต่ถ้าท่านใหม่ มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนี่ อาจจะได้เริ่มใหม่ อาจจะมีพี่น้องอสมตั้งกลุ่มตั้งก้อนไปเสนอให้ท่านทราบแล้วก็เริ่มใหม่ มันก็ยุ่งยากอยู่ แต่ว่าถ้าท่านสมศักดิ์นี่ ท่านรู้หมดแล้วว่าอะไรเป็นอะไรทำอะไรมาถึงขั้นตอนไหนพอมาเป็นรัฐมนตรีก็สารงานเก่าต่อเลย โอกาสที่พี่น้องอสมจะได้ยืมไวๆนี่ก็มีโอกาสนะครับมีโอกาส เอาละครับนี่ก็คือการพูดคุยกันนะครับไม่มีข่าวสารอะไรมากมาย โดยปกติแล้วนะครับช่องของเราก็แนะนำพี่น้องอสมเสมอว่า งานหลักพี่น้องฟังจากคุณหมอรพสตประชุม นะครับ เพราะฉะนั้นความเป็นอสมเนี่ยมันจึงสำคัญมาก ในกรณีที่ คุณหมอรพสต เขาเรียกประชุม ทุกเดือนประชุมประจำเดือนทำนองนี้ครับต้องเข้าฟังกันทุกคน ถ้าใครไม่เข้าฟังขาดบ่อยอันนั้นมีปัญหาเพราะว่าไม่ทราบความก้าวหน้าว่าอะไรเป็นอะไรทำอะไร ถึงฟังต่อจากเพื่อนมันก็ไม่เหมือนฟังจากคุณหมอนะครับเพราะนั้นงานหลักๆก็เราก็พูดเสมอว่าพี่น้องอสมฟังคำสั่ง ฟังคำแนะนำจากคุณหมอรพสตของท่านในการดำเนินงานต่างๆนะครับ ส่วนช่องของเรานี่จะนำเรื่องราวมาพูดเสริม ในประเด็นที่อยู่ใกล้ตัวนะครับ มีปัญหาอะไรแก้ปัญหาอะไรยังไงนะครับ ก็เป็นพูดเสริมแล้วก็มาให้กำลังใจพี่น้องอสมได้มีกำลังใจในการทำงานกันนะครับ บางครั้งก็พูด ไม่ใช่เรื่องของอสม ยกตัวอย่างพูดเรื่องรัฐบาลเขาจะแจกเงินหมื่นดิจิทัลเนี่ย ก็พูดบ้างครับเพราะว่ามันไม่ใช่งานของอสม มันไม่ใช่งานที่อสมจะไปทำ แต่อสมก็เป็นผู้ที่มีสิทธิ์จะได้เงินหมื่นเหมือนกันกลัวว่าหลายท่านคงจะไม่ได้อัปเดตข่าวสารก็เลยนำข่าวสารบางส่วนที่เขามีการอัปเดตกันใหม่ๆมาเล่าเสริมบ้างเป็นบางกรณีบางครั้งนะครับก็ไม่ได้พูดทุกวันนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องใหม่ เกี่ยวกับแจกหมื่นดิจิทัลนี่ถ้าว่ารัฐบาลชุดใหม่เข้าไปทำงานแล้วมันจะใหม่ ก่อนหน้านี้เขาบอกจะแจกเป็นเงินดิจิทัลอย่างเดียว เอาไปซื้อของหลังๆนี่บอกว่าจำเป็นต้องรีบใช้เงินให้ทัน30 กันยาอาจจะได้บัตรคนจนกลุ่มพิการไปก่อนได้เงินสดอะไรทำนองนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังครับเป็นเรื่องปกติที่อยากให้ทราบครับเพราะว่าช่องของเรานี่ พูดเฉพาะเรื่องอสมมานานพอสมควรส่วนเรื่องอื่นๆที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านรอฟังนี่ แทบไม่ได้ฟังเลยเรื่องอื่นๆเมื่อก่อนช่องของเราเมื่อตั้งช่องใหม่ๆนะครับหลายปีมาแล้วพูดเรื่องชาวนาพูดเรื่องประกันรายได้ข้าวเนี่ยช่องเราพูดก่อนเพื่อน ว่าวิธีการประกันรายได้ข้าวเป็นยังไงตอนนั้นพรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลนะ รู้สึกจะนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกเนี่ย รู้สึกว่าเขามีโครงการประกันรายได้ข้าวทำนองนี้เราก็นำเรื่องโครงการประกันรายได้ข้าวมาพูดก่อน ก็มีชาวนามาฟังมากมายนะครับแล้วก็เรื่องบัตรคนจน เรื่องผู้สูงอายุอะไรต่างๆเนี่ยก็พูดหลายเรื่องในช่องนี้ ช่วงหลังมาเนี่ยพูดแต่เรื่องอสมอย่างเดียวจน กลุ่มผู้ฟังเรื่องอื่นๆแทบจะไม่ได้ฟังเรื่องเหล่านั้นเลยเพราะว่า เราพูดเรื่องอสมเป็นส่วนใหญ่ขณะนี้นะครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้ก็มาพูดมาคุยกันให้รับรู้รับทราบในประเด็นต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมส่งรายงานอสม1นะครับ เพื่อจะได้รับค่าบริการ 2,000 บาทนะครับ ซึ่งค่าบริการ 2,000 บาทนี้ จะได้รับในวันที่ 13 กันยายน 2567 นะครับ และมันมีปัญหาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ กลุ่มที่ในฐานข้อมูลอสมมีปัญหา คือสถานะอสมไม่ได้เป็นอสมอยู่ขณะนี้ บางคนกดเข้าไปตรวจสถานะเป็นพ้นสภาพความเป็นอสมอย่างนี้ หรือกดเข้าไปตรวจในฐานข้อมูลอสมมันไม่มีฐานข้อมูลมันไม่มีเราในฐานข้อมูล อันนี้มันจะทำรายงานอสม1ทำแอปสมาร์ทอสมไม่ได้ แต่จริงๆแล้วปกติท่านก็ได้รับค่าบริการมาทุกเดือน อันนี้ท่านจะไม่ได้ส่งรายงานอสม1ทางแอปสมาร์ทอสมนะครับ เพราะว่ามันเข้าไม่ได้ เพราะว่ามันก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วยวันที่24 25นี่สิงหานี่มันก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์ จังหวัดเขาคงไม่แก้ให้เขาหยุดงานนะครับ คงจะต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว ให้พี่น้องอสมติดต่อคุณหมอรพสตใครที่ทำรายงานอสม1ทางแอปสมาร์ทอสมไม่ได้จริงๆ ขอส่งเป็นกระดาษไปก่อน เพื่อให้ได้ค่าบริการเดือนนี้ไปก่อนนะครับ ซึ่งจะโอน 13 กันยายน 67 2,000 บาทนะครับ เสร็จแล้วใครที่มีปัญหาด้านฐานข้อมูลอสมมันตรวจไม่ได้ ตรวจไม่เจอ มันไม่พบข้อมูลทำนองนี้ หรือ สถานะความเป็นอสมของเราในฐานข้อมูลไทย phc.net มันเป็น สถานะพ้นสภาพทำนองนี้ ต้องแจ้งคุณหมอรพสตด่วน แก้ไม่ทันในวันที่ 25 เพราะวันเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่ ส่งรายงานอสม1ไม่ได้ก็ต้องขอส่งรายงานเป็นกระดาษไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องรีบแก้ภายในเดือนสิงหาคมนี้ ส่วนนั้นก็คือแจ้งคุณหมอว่า มันเข้าทำรายงานอสม1ไม่ได้อสม1นี่ทำไม่ได้เพราะมันมาจากแอปสมาร์ทอสมนะครับ เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนี่ ใคร ไม่มีฐานไม่มีชื่อในฐานข้อมูลไทย phc.net เข้าทำรายงานอสม1ไม่ได้ หรือเข้าตรวจ สถานะความเป็นอสมในไทย phc.net มันเกิดเป็นสถานะพ้นสภาพ จริงๆแล้วเราเป็นอสมอยู่มัน ขึ้นพ้นสภาพมาทำไมก็ไม่รู้ อันนั้น มันจะเข้าทำรายงานอสม1ไม่ได้ ต้องรีบแจ้งคุณหมอ เสร็จแล้วมันแจ้งแล้วก็ทำรายงานอสม1ไม่ทันใน 25 สิงหาเพราะ 24 25 เป็นวันหยุด เดือนนี้ขอส่งรายงานเป็นกระดาษไปก่อน นะครับ แล้วก็แก้เรื่องนี้ให้ทันให้เสร็จภายในเดือนสิงหา เดือนหน้าส่งเป็นแอปสมาร์ทอสมก็แล้วกันนะครับ เอาละครับสำหรับค่ำคืนวันนี้พูดคุยกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มีเรื่องราวข่าวสารอะไรใหม่ๆ ก็จะนำมาเล่าให้ฟังเป็นประจำครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ โชคดีทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ